จ้าเอ๋ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมดนะคะรวิศลานะคะ
อืม
มาพร้อมกับพี่ดาวฉัดดาวสุรินทร์นะคะ
อืม
มาที่บ้านเอื้อมวันนี้มาหาคุณพ่อ
บ้านห้วยลึก
บ้านห้วยลึกใช่ไหมคุณพ่อบ้านห้วยลึกจังหวัดลำปางเราเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ที่บ้านคุณพ่อบุญเฮงนะคะ นี่ค่ะคุณพ่อบุญเฮงนะคะ
ครับครับ
เจ้าของไร่มันสำปะหลังนะคะ วันนี้คุณพ่อเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ S Matrix นะคะไร้สารพิษออร์แกนิก 100%นะคะ ตอนนี้อายุได้ประมาณกี่วันแล้วคะคุณพ่อ
10 กว่าวัน
10 กว่าวันนะคะ วันนี้ตอนเย็นนี้นะคะคุณพ่อจะพ่น S Matrix สูตร1ครั้งแรกนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาเยี่ยมคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการฉีดพ่นครั้งที่2นะคะ จะดูว่าระหว่างแปลงสาธิตนะคะ แปลงนี้กับแปลงด้านนู้นนะคะ ที่จะไม่ได้ใช้นะคะค่ะ ของคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อก็อยากรณรงค์ให้ที่นี่ไร้สารพิษใช่ไหมคะ
อืมเรื่องสาธิต
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลดต้นทุนด้วย
ทดลองทดลอง
ทดลองนะคะ คุณ
ทดลอง
พ่อคิดว่าจะเป็นยังไงเอ่ย
ฮะ
โอเคไหมคะ
อ่าโอเค
โอเคนะคุณพ่อบอกโอเคนะคะยังไงขอบคุณนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก S Nature นะคะ by สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชนนะคะ รอบหน้าเจอกันสวนมันสำปะหลังสวนนี้นะคะ คุณพ่อบุญเฮงขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ